ครับ สวัสดีครับFC ทุกท่านนะครับ วันนี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์นะครับ ในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ 10,000 บาท ซึ่งรัฐบาลจะจ่ายให้กับกลุ่มเปราะบางนะครับ ในวันที่ 25 กันยายน 2567 เป็นกลุ่มแรกนะครับ สำหรับผู้พิการนะครับ วันที่ 25 กันยายน 2567 จะเป็นกลุ่มแรกนะครับ ก็จะทยอยจ่ายนะครับ ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่มีเลขลงท้ายบัตรประชาชนในเลข0นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวันที่ 25 กันยายนนะครับ 2567 นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนวันที่ 26 กันยายน 2567 เนี่ยก็จะทยอยจ่ายให้กับผู้ที่ มีเลขบัตรประชาชนก็คือ 1 2 และก็ 3 นะครับ ในส่วนของวันที่ 27 กันยายนนะครับ 2567 ก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่มีเลขลงท้ายบัตรด้วย 4 5 6 แล้วก็ 7 นะครับ 4 5 6 แล้วก็ 7 นะครับ แล้วก็ ในส่วนของวันที่ 30 นะครับ กันยายนก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่มีเลขลงท้ายด้วย 8 และ 9 นะครับ ใครมีเลขตรงกับอันไหนก็ตรวจเช็คของตัวเองให้ดีนะครับ จะได้ พร้อมในการที่จะรับเงิน 10,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นเงินสดที่ทางรัฐบาลจะ โอนจ่ายให้กับทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ อันนี้ต้องย้ำว่าเป็นกลุ่มเปราะบางนะครับ ก็จะได้รับก่อนในส่วนนี้นะครับ ก็ ต้องประชาสัมพันธ์บอกว่าใครที่ยังไม่ได้ผูก หมายเลขบัญชีนะครับ ต้องดำเนินการ ด่วนนะครับ เพื่อที่จะได้ผูกหมายเลขบัญชีกับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทครับยังไงก็ ฝาก พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ตรวจสอบของตัวเองด้วยนะครับ ว่าอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับ ใช้ เงินดิจิ t a ลวอลเล็ตหรือว่า เงินที่ทางรัฐบาลจะ โอนจ่ายให้ 10,000 บาท ด้วยความระมัดระวังนะครับ อยากใช้จ่ายอะไรก็คือต้องใช้จ่ายในส่วนที่ จำเป็นนะครับ อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขกับการใช้เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ